ไปครับ ไปเดินข้างนอกกัน วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู ของเล่นใหม่นะครับของเรา จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นบ่อผ้าใบนะครับของปลาบ่อผ้าใบสุขภาพดีมากโดนฝนนะครับ ไม่เป็นอีหยังเด้อ อันนี้นะครับ โดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรา ล้นน้ำทุกวันนะครับ เราล้นน้ำทุกวันนะฮะ นี่ แล้วเราก็เอาปลาใหม่มารวมแล้วนี่นะครับ น้องใหม่ของเรามี7ตัว อยู่ในนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นี่น้องใหม่เราสุดตุย มาจาก ฟาร์มของน้องอุ้ย นะครับอุ้ยปลาคราฟอยู่ศรีนครินทร์ไปเลือกชมดูได้ปลาสวยมาก นะของน้องอุ้ยเนี่ย ไปชมได้เลยนะครับเขาคัดปลามาจากญี่ปุ่น นะครับ โอเค ก็เดินมาดูนะครับ นี่เช็คสุขภาพทุกเช้า เราเลี้ยงเขาเราก็ต้องดูแลนะฮะ จะมากจะน้อยนะครับก็ต้องดูแลอย่าเลี้ยงเยอะแบบผมนะผมบอกหลายครั้งแล้ว บางคนบอกโอ้โหเลี้ยงเยอะจังทำไมเลี้ยงเยอะอ่ะก็ตอนซื้อมันตัวเล็กอ่ะ <laughs> มันตัวเล็กอะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราพลาดแล้วเราก็ดูแลเขาไป ให้ดีที่สุดนะครับ นะแล้วก็จริงๆเราก็มีแพลนจะขยับขยายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปลาพวกนี้ก็จะมีการขยับขยายไปอยู่ที่อื่นด้วยนะฮะ เขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดนะครับ อนาคตเราจะสร้างบ่อเพิ่มนะครับ มาครับนี่ครับ บ่อหลักของเรานะครับมีอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บ่อหลักของเราวันนี้ปลาสุขภาพโอเค สุขภาพดีอยู่นะครับ ทุกเช้าเราก็จะมาล้นน้ำกันนี่ครับ พามพามพามนี่มาแล้ว ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าชุด drum filter นะครับติดตั้งเสร็จเมื่อวานนะฮะ เป็นชุดที่ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ในการเลี้ยงปลาได้อย่างดีเป็นยิ่งนักหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองพิสูจน์ดูนะฮะ นะครับตัวนี้จะเป็น drum filter ที่ กำลังยอดฮิตในปัจจุบันนี้ นะครับ ลักษณะของ drum filter มีหน้าที่อะไร ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ย บ่อของผมเนี่ยจะมีถังกรองแบบนี้นะครับนี่4ถัง นะครับเรียงไปเลยเป็นถังกรองที่เป็นถังกรองนอกทั่วไปนะครับ แต่ปัจจุบันผมได้ตัดออก2ถังแล้วเราก็ติดชุด drum filter มาแทนนะครับหน้าที่ของ drum filter คือ น้ำจากบ่อปลาจะถูกดูดเข้าไปที่ drum filter ก่อน แล้ว drum filter ก็จะทำการกรองขี้ปลาเศษทุกอย่างนะครับ แล้วมีการชำระ ล้างลงไปเลย ทิ้งลงไปเลยนะฮะนี่ออกท่อออกมันอยู่นี่ นี่นะครับท่อนี้ท่อออกปื๊ด แล้วก็ทิ้งไปเลยนะฮะโดยไม่ทิ้ง ขี้ปลาหรือตะกอนใดๆลงไปในถัง ใบนี้ และก็ใบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันกรองเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลออกจาก2ท่อนี้นะครับ น้ำที่กรองสะอาดแล้วจะออกจาก2ท่อนี้มาเข้านี่ แล้วก็มาเข้าในถังที่1แล้วก็ถังที่2เพื่อเป็นการดัก อีกรอบหนึ่ง ในถังที่2เราอาจจะใส่ UV ด้วยก็ได้นะฮะนี่ผมเตรียม UV ไว้แล้ว UV อยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งเดิมก็คือเราใส่อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใส่ UV ลงไปในถังนี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นถังนี้จะเป็นถังที่มี UV ด้วยนะครับ เนาะง่ายไหมครับส่วนถังนี้ เราก็ยังคงความคลาสสิกของเรานี่ เหมือนเดิม นะครับเราก็ใส่ตัว หินภูเขาไฟ ใส่ตัวถ่าน เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แต่ ตรงนี้ มันคือระบบกรองพิเศษก็คือ drum filter นะครับหลักการของมันก็คือมันจะเป็นตัวหมุนหมุน หมุนหมุนแบบนี้ เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ นี่ ผมจะเปิดให้ดู เปิดได้ไหมเนี่ย อุ๊บโอ้ ต้องงัดสักนิดนึงนะฮะ พอดีเขาปิดเอาไว้ เดี๋ยว ผมเปิดให้ดูนะแป๊บนึง อันนี้ครับอันนี้คือในระบบ ของตัว drum filter นะฮะตัวนี้จะเป็น drum filter ที่ สามารถ ใช้กับบ่อปลาได้ถึง20 ตันนะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้ออกแบบโดยทีมงานของคุณปรีชานะครับ เป็นตัวสแตนเลสหมดทั้งชิ้นนะครับ นี่ครับนี่ว่าทางคุณปรีชาเขาเป็น เจ้าของโรงงานสแตนเลสด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการเชื่อมการอะไรของเขาจะดีเยี่ยมมากอันนี้ขาตั้งนี่ก็เป็นสแตนเลสนะฮะของทางคุณปรีชาหมดเลยเห็นไหมฮะ เขาเชื่อมงานนี้แบบสวยงามมาก แล้วเป็นสแตนเลสแท้ๆเลย304แท้ๆนะฮะ ไม่ใช่201นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราทิ้งไว้เป็นปีๆเราก็จะรู้แหละครับว่ามันขึ้นสนิมหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของมันถ้ามันมีความสกปรกเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะหมุนแล้วมันก็จะฉีดล้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหัว nozzle ที่ฉีดออกไปนะครับ พวกนี้ก็จะมีกล่อง control ควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวระบบฟันเฟืองนะฮะ ที่ออกจากมอเตอร์ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับก็ชุดนี้ก็จะหมุนตัว drum มันจะหมุนแบบนี้นะฮะความสกปรกที่มันติดอยู่นะฮะมันก็จะถูกฉีดแล้วมันก็จะถูกชำระออกไปตรงนี้แน่แล้วก็ไหลออกไปตามท่อนี้เลย นะครับระบบก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ น้ำสะอาดก็จะไหลลงข้างล่างนะฮะคือมันจะน้ำเนี่ยจะถูกดูดเข้าตัว น้ำจะถูกดูดเข้าตัวระบบตัวนี้นะฮะตรงกลางนี้นะครับ แล้วมันก็จะค้างอยู่บนแผ่นอันนี้นะครับพวกตะกอนพวกขี้ปลาทั้งหลายแหล่ นะครับเมื่อมันตันระบบจะมีเซ็นเซอร์ทำงานนะฮะ เมื่อระบบเซ็นเซอร์ทำงานไอ้ตัวนี้จะหมุนพอหมุนขึ้นปุ๊บตัว nozzle จะฉีดน้ำ นะครับฉีดน้ำเพื่อจะล้างไอ้คราบสกปรกที่ติดอยู่ตรงแผ่นแผง นะครับแผง filter แล้วก็จะไหลออกตรงช่องนี้ นะครับระบบแบบนี้เองนะครับ นี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีหลายเจ้าทำออกมานะฮะเพื่อนๆก็ลอง หาซื้อใช้ดูถ้าเกิดอยากจะลองใช้ ตัว drum filter นะครับ เนาะ ตอนนี้มันยังไม่สกปรกนะครับเมื่อกี้พอดีตอนที่ผมเปิดฝามันดันเพิ่งฉีดไป นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ในกรณีที่มีการท่อน้ำล้นนะฮะ เมื่อในกรณีที่ระบบมันมีปัญหานะครับมันก็น้ำมันจะมันจะล้นใช่ไหมฮะระบบมีปัญหาใดๆก็ตามแล้วระบบหยุดทำงานนะครับก็ไม่ต้องกังวลเพราะตัวนี้มันคือท่อน้ำล้นนะครับท่อน้ำล้นตัวนี้ มันก็จะไหลมาลงถังกรองของเราเหมือนเดิมนะครับเป็นชุดต่อเอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะลงถังกรองเหมือนเดิมเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่อน้ำดีที่ออกจากระบบก็มาต่อพ่วงกันเป็น3ท่อนะครับ เป็น3ท่อ นะฮะเพราะฉะนั้น นี่ครับ เป็นท่อน้ำดีที่ล้างจากกรองแล้ว ออกมาปุ๊บแล้วก็อันนี้เป็นท่อน้ำล้นตัวนี้ ในกรณีที่กรองตรงนี้มีปัญหาไม่เป็นไรน้ำมันจะเอ่อขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมาล้นไหลเข้าท่อนี้แทน เป็นบายพาสมาแทนปื๊ดแล้วมาเข้านี่ก็มากรองนี่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีปัญหาในกรณีที่เครื่องมีปัญหา นะ กรณีที่เครื่องมีปัญหาก็จะไม่มีปัญหา ง่ายไหมครับเพราะเราก็ใช้กรองตัวเดิมของเราเป็นกรองหินภูเขาไฟธรรมดาได้เป็นการชั่วคราวจนกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมาซ่อมตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบนะครับ ที่ควบคุม อีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้เราดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันจะเป็นเลข เห็นไหมครับ287นะครับโอ้โหแสดงว่าตั้งแต่เมื่อวานไปจนถึงวันนี้มีการล้างระบบไปแล้วถึง287ครั้ง เยอะมากนะครับแค่ตั้งแต่เวลาที่เราทำเสร็จก็ประมาณสัก 6 โมงเย็นแล้วกัน เราเริ่มสตาร์ตตอน 6 โมงเย็น นะครับจนถึงณเวลานี้นะครับ เวลานี้ก็คือ เดี๋ยวผมดูนาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 10 นาที นะครับตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึงวันนี้ 11 โมง มันล้างไปแล้ว287ครั้งนี่ นะครับแล้วเราก็กด reset ได้นะเรากด reset ได้ เราก็แค่กดปุ่ม reset ไปนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ เริ่มดูใหม่ว่าในวันนี้ นะนี่กดปุ่มนี้ reset นะ ในวันนี้มันจะกี่ครั้งนะครับ ปึ๊บ reset เป็นศูนย์แล้วฮะตอนนี้ผม reset เป็นศูนย์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้มันจะล้างสักกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ดูได้นะครับ น้ำตอนนี้ ใสอยู่เพราะว่า ขี้ปลามันถูกล้างออกไปตั้งแต่ต้นแล้ว นะครับพอขี้ปลาถูกล้างออกไปตั้งแต่ต้นกรองตัวนี้ก็จะทำงานลดลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก5 วัน 10 วัน 1 เดือน ดูที่ว่า ไอ้กรองตัวนี้ มันจะมีขี้ปลาออกมาอยู่กับมันมากหรือน้อยแล้วกัน ดีไหมครับ เราก็จะสามารถดูได้ว่ากรองตัวนี้มันจะมีขี้ปลาออกมามากหรือน้อยเดี๋ยวเรามาดูบ่อ ถังนี้สิถังนี้มันจะเป็นถังที่ดูด น้ำเอาไปใช้ในการล้างระบบโอ้ก็ยังใสนะน้ำยังใสอยู่เลยนะ ถังนี้ก็จะเป็นถังที่น้ำกรองแล้วจากระบบ drum filter มาสู่กรอง ขั้นที่2แล้วก็มาลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่ UV ในตรงนี้ แต่เมื่อกี้เราจะเห็นไหมฮะน้ำมันยังใสอยู่ก็แสดงว่า drum filter มันล้างขี้ปลาออกไปได้จริง นะครับหรือไม่ก็ไอตัวนี้ผมก็ยังกรองได้อยู่ นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูสัก5 วัน 10 วันเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ คราวนี้ไอ้ท่อนี้มีหน้าที่อะไรครับท่อนี้มันจะเป็นปั๊ม1ตัวนี่ครับ นี่ ง่ายๆเลยครับเราใช้น้ำจากการกรองนี่แหละครับวนกลับไปล้างมันไปฉีดล้างมันเพราะมันฉีดล้างแป๊บเดียวครับมันไม่ได้ฉีดนานเป็นนาทีมันฉีดอยู่ประมาณไม่กี่วินาทีเองฉีดแป๊บเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ก็มาดูกัน นะครับว่า ไอ้ถังกรองใบนี้นะครับกับใบนี้ต่อไปตะกอนจะเยอะไหมแล้วเราจะ แต่ก่อนเนี่ยผม ล้างบ่อก็คือทุกๆ2 อาทิตย์ นะผมก็จะล้างบ่อ นะครับก็คือล้างกรองนั่นเองนะเนื่องจากปลาเราประมาณ 8-90 ตัว เดี๋ยวเราหลังจากติดตั้ง drum filter แล้วเรามาดูกันว่า เราจะต้องล้าง กรอง ทุกๆกี่สัปดาห์ นะครับ โอเคไหมครับเพื่อนๆอ่ะนี่ เขาบอกว่าตัวนี้มันคือ อะไรวะ อาซากิ reverse ผมมี2ตัวแฮะ อาซากิ reverse <laughs> ชื่อแปลกดีฮะ reverse คือแบบ มันย้อนกลับมันแบบ มันไม่เป็นอาซากินี่จริงปกติอาซากิจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ ตัวนี้ แต่เมื่อกี้มันคืออาซากิ reverse นี่ครับ นี่ครับ คือ แทนที่แดงจะอยู่ ตรงจุดของมันมันกลับอยู่ไม่ตรงจุดนี้ครับผมมี2ตัว อาซากิ reverse ก็แปลกดีนะผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ซื้อมา2ตัวนะครับ ก็ไม่รู้ซื้อมาได้ยังไงตอนนั้นนะครับ แปลกดีนะครับตัวนี้อาซากิ reverse มี2ตัว ผมมี2ตัว เท่มากเลยบ่อเรามีตั้ง2ตัว หายากด้วยแล้วเลี้ยงจนโตเลยเลี้ยง4ปีนะฮะ 4-5 ปีเลย4ปีเนี่ยอาซากิ reverse น่าจะใช่นะวันนั้นผมอ่านเจอมีคนเขียนไว้ ว่ามันคืออาซากิ reverse เท่เท่บอกเรามีอาซากิ reverse เจ๋งมาก นี่ก็คือตัวนี้เลยนี่ครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่โอ้โห ปลาแปลกปลาใสแปลกรับรองหายากหายาก นี่ มีตั้ง2ตัวด้วย นี่ครับ ใครมีก็เอามาดูกันบ้างนะนี่ตัวนี้เลยครับว้าว ตกใจเล็กน้อย ปกติมันจะไม่ค่อยขึ้นมา คุณวันนี้ถึง ผมว่า drum filter น่าจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะน้ำมันใสมากเลยตอนนี้ ด้วยการที่ว่ามันล้างออกไปนะครับน้ำมันก็จะใส ใสมากๆวันนี้ก็ หลักๆก็เป็นเรื่องของ drum filter นะครับแล้วก็แถมด้วยอาซากิ reverse 2ตัว นี่ สวย โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้ข้อมูลไปประมาณนี้นะครับ จริงผมก็พยายามจะรออยู่นะเนี่ย ว่าเมื่อไหร่มันจะล้างวะเนี่ย จะถ่ายให้ดูสักหน่อย ต้องนั่งเฝ้ามันไหม คือมันถ้ามันตันมันถึงจะล้างนะมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวนี้ คือบางเจ้าก็จะตั้งไว้ว่าล้างทุกๆกี่นาทีแต่ของเจ้านี้ที่ผมติดตั้งคือเขาจะใช้ระบบเซ็นเซอร์ครับ ระบบเซ็นเซอร์คือระบบที่ ล้างต่อเมื่อตัน เอาละครับมาดูกันนะครับตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็มาดูว่าปลาเราเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพน้ำที่เราใช้ตัว drum filter เป็นตัวใหม่นะครับน้ำก็ยังใสอยู่นะฮะหลังจากผ่านการให้อาหารมาแล้วนะครับผมให้อาหารไปตอนบ่ายนะ เพราะว่าวันนี้ยุ่งๆก็เลยมาให้ช่วงบ่ายๆแล้วก็จะดูด้วยว่า ไอตัว drum filter เนี่ยมันช่วยได้จริงไหม นะครับตอนนี้ก็น้ำก็ยังใสอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราล้างกรองไปด้วยนะครับผมล้างกรองตัวนี้ไปนะครับ ล้างไปแล้วเมื่อวานแล้วก็กรองเทพมันก็ฟลัดอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะอันนี้เราก็เลย เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายกันประมาณสัก ต้องถ่ายทำกันสักประมาณสัก 4-5 รอบนะฮะเพื่อให้มั่นใจว่าเจ้า drum filter เนี่ยมันใช้ได้ผลดีจริงๆแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ดูว่ามันโอ้ล้างไปเป็นร้อยครั้งนะ เมื่อคืนเนี้ย ตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะครับจนถึง 11 โมงเช้านะครับ แต่เดี๋ยวดูวันนี้ว่า คืนนี้ผ่านคืนนี้ไปเนี่ย มันจะล้างไปกี่ร้อยครั้ง นะตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งนะครับก็จากตั้งแต่ 11 โมงเช้าเนี่ย ที่เราดูนะครับตอนนี้ล้างไปแล้ว21 ครั้งเนี่ยครับ ระบบมันฟลัดไปแล้วนะฮะ21 ครั้ง นี่ มันล้างตลอดเลยนะครับ ผมก็จ้องจ้องมันอยู่เนี่ย ว่าเมื่อไหร่มันจะล้างอยากจะให้ เพื่อนๆได้ดู นะ ก็ถือว่าดีนะเนี่ยเพราะว่าดูแล้วน้ำข้างล่างมันสะอาดแล้วเนี่ย ใสเลยเห็นไหมฮะ น้ำค่อนข้างใส เนาะ ก็น้ำสะอาดก็จะไหลออกนะฮะไหลไปเข้าถังกรองชุดแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่มีตะกอนสกปรกนะมันก็จะออกจากท่อบนตัวนี้ ก็เห็นแหละว่ามันมีตะกอนจริงๆก็ดีนะผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวลองดูเนาะ ไอ้ตัวนี้เราต้องเอาฝาปิดไว้นะครับเนี่ยเขาทำฝา ปิดไว้ให้เพราะว่า ป้องกันเรื่องตะไคร่เลยถ้าเกิดว่าแสงแดดเข้าเนี่ยมันเกิดตะไคร่ละตันเลยนะครับ อันนี้แหละคือข้อเสียของมัน นะครับเรื่องอาการเรื่องการตันนะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรารอดูตามนี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เราก็มาอัปเดตกันอีกทีแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามมาดูกันอีกนะครับว่าเราจะมีอะไรเด็ดๆให้ดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามผมแล้วก็คอยดูนะฮะเดี๋ยวผมจะมีแจกปลาคราฟอีกนะครับ เป็นปลาคราฟนำเข้าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ